สวัสดีค่ะ พ้อกับช่องยายมง มื้อนี้ยายมงสิมาเก็บบักพริกค่ะพี่น้อง เก็บบักพริกอ่อนไปเฮ็ดลูกโดดสิหมกปลาค่ะ พริกกำลังอ่อนๆพี่น้อง กำลังพอดี เฮ็ดลูกโดด หมกปลาค่ะ หมกปลาค่อน้อย หมกปลารดปลาค่อน้อยพี่น้อง เป็นปลาข่อน ปลาข่อนอยู่นา นี่เป็นเคี่ยงที่สิหมกค่ะ มีหอมแดง ตะไคร้ บักพริก ตำโขลกรวมกันไว้ค่ะ ใบบักกูด พริกลูกโดด หมกใส่ผักอี่ตู่หอมๆจ้า หมกใส่กระทะพี่น้อง ปลาลงไปเลยค่ะ เคี่ยงหมกลงไปเลย พริกลูกโดด ใบบักกูด ตะไคร้ท่อนหั่นท่อนค่ะ ผักอี่ตู่ เกลือค่ะ เกลือลงไปก่อน น้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลา ผงชูรสค่ะ ตามด้วยน้ำล้างครกค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ ไปตั้งไฟเลยพี่น้อง ติดไฟใส่เตาเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ปิดฝาหม้อไว้เลยจ้า เปิดเบิ่งหม้ออีกรอบพี่น้อง เปิดเบิ่งฝา เปิดเบิ่งหม้อ กำลังฟดค่ะ ใกล้สิสุกแล้วพี่น้อง แต่น้ำยังบ่ทันขอดปานใด ชิมรสเบิ่งค่ะ แซ่บค่ะพี่น้อง หอมผักอี่ตู่ หมกให้มีน้ำซีอิ๊วจุพี่น้อง สุกแล้วพี่น้อง หมกหม้อปลา มีปลารสปลาค่อน้อย สุกเรียบร้อย ปิดเตาค่ะ เสร็จเรียบร้อย มาเด้อค่ะ กินร้อนๆแซ่บๆนำยายมงยามเช้าเด้อค่ะ คลิปนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ยายมงก็ขอตัวส่ำนี้เด้อค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ยายมงนำแหน่เด้อ คลิปนี้สวัสดีค่ะ